โอ้เยอะมาก โอ้เยอะมาก ดักปลาซิวนะครับผม อี พี ที่ยี่สิบสองนะครับ นะฮะโอ้ยังเข้าเหมือนเดิมครับ วันนี้มาเช้านะครับมาเอามะม่วงนะครับ โอเคครับผม อี พี ที่ยี่สิบสองนะครับผมโอ้โหเข้าดีมากเลยครับ แดดดีแดดแรงวันนี้ครับผม มาดูหลังนี้ครับทุกคน โอ้เยอะมาก นี่ฮะขวดโยนครับเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะครับ นี่ใส่สองหลังติดกันเลย หลังนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ นี่ฮะโอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เลยครับ อือหือไม่ธรรมดาครับ หมายใหม่ครับ ดักครั้งที่สองแล้วนะครับ โอ้หมานหมานหมานเดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับหลังนี้หลังนี้เดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่เลยครับ โอ้โห สดสดเน้นเน้นครับ อู้เยอะมากๆเนี่ยฮะ เต็มขวดเต็มขวด เลย เยอะมากเยอะมากครับโอเคครับ ขวดจัมโบ้ครับพี่น้อง โอ้เยอะมาก อี พี ที่ยี่สิบสองนะครับหนูฮะเยอะเยอะจริงๆรอบเดียวครับผมรอบเดียว รอบเดียวเท่านั้น โอเคครับ ผลประกอบการวันนี้นะครับ อี พี ที่ยี่สิบสองนะครับผมมันเยอะมากเลย รอบเดียวแป๊บเดียวครับ ถ่ายให้ดูแค่ตอนยามนะครับผมตอน วาง ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยฮะโอ้โหหลายหมกเลยครับ โอเคเลยครับผม